สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะคะ ก็สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้ก็จะเมาส์มอยกันอีกเรื่องหนึ่งตามหัวข้อที่โพสต์ไว้เลยนะคะ จริงๆไม่ได้อยากจะใช้คำนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคำนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ยังไงนะกระดากปากนะ คือไม่รู้จะพูดยังไง แต่สุดท้ายมันก็ต้องมาเมาส์มอยกันอะนะ ก็มาเล่าอะนะ คือเรื่องมันนานมาแล้วนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงไม่กล้ามาแชร์นะ แต่พอแบบ สมัยนี้มันเริ่มซาซาแล้ว แล้วก็ความรู้สึกตัวเองก็เริ่มดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือโอกาสนี้มาแชร์อีกประสบการณ์หนึ่งละกัน ก็เป็นเรื่องของความคิดละกัน ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าบ้านเรามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเนาะ คือถ้ามาที่ต่างประเทศบางคนเขาก็จะพูดกันเรื่องนี้ค่อนข้างนิดนึงอะนะ บางคนเขาก็ถามอะไรอย่างเงี้ย เราก็พยายามอธิบายในมุมที่มันดีอะนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องยอมรับว่าเรื่องแบบเนี้ยที่บ้านเรามันก็มีอะนะคะ ก็คือเหมือนผู้หญิงขายตัวนะ ประมาณนั้น แต่ว่าเรื่องที่จะมาเมาส์วันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวเองนะคะ คือเพื่อนเขาเป็นเพื่อนนะคะ จะบอกว่าไม่ใช่เพื่อนก็ไม่เชิงนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันก็เล่นกันแบบปกตินะ เล่นกันแบบเหมือนลิงอะเอาง่ายนะ ตอนสมัยเด็กๆอะตอนอยู่ประถมอะไรเงี้ย ก็เล่นกัน ปีนต้นมะพร้าวด้วยกันอะไรเงี้ย ก็เล่นเหมือนลิงอะ อารมณ์แบบนั้นนะคะ แต่พอหลังจากจบประถม ยังไม่จบด้วยซ้ำมั้งเขาย้ายโรงเรียนไปที่อื่น เป็นจังหวัดใกล้เคียงนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าด้วยเรื่องอะไรนะคะ เขาก็ search นะคะ search น่าจะหาไหมอะใน Facebook อะไม่รู้หายังไงของเขานะ แต่สุดท้ายเขาก็เจอนะ พอเจอแล้วเขาก็มาเมาส์มอยเรื่องของเขาให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย แรกๆเราก็ฟังแบบเผินๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสักพักหนึ่งมันก็นะ วิตกจริตนิดนึงนะคะ คือเรื่องมีอยู่ว่าคือเขาอะไปทำงานอยู่ที่พัทยานะคะ คือกลุ่มพวกเนี้ยเขาจะเป็นพวก ผับบาร์อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนอารมณ์ง่ายๆก็คือไปขายตัวนั่นแหละ เขาก็พูดว่าเขาก็มีความภาคภูมิใจที่เขาได้ไปขายตัวนะ เขาก็บอกว่า คือเขาพูดคำคำหนึ่งออกมาแล้วเราก็สะอึกอะนะ เขาพูดว่าเขาไป ทำงานนะ ไปนอนกับผู้ชายเนี่ย เขาก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย และไอ้พวกที่ไปเดทกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ไปนอนฟรีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย สู้พวกฉันก็ไม่ได้ ฉันไปนอนกับเขา ฉันได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จุกเหมือนกันนะ จุกนะ เอาจริงๆว่า จุกนะแบบ อึ้งอะไปไม่เป็นอะนะเพราะว่าคือขนาดแฟนสมัยนั้นตอนนั้นก็คือยังคบกับแฟนที่เป็นคนอังกฤษอยู่นะคะที่เป็นด็อกเตอร์อะนะเขาก็ไม่เคยให้ตังค์นะณตอนนั้นนะคะไม่เคยให้ตังค์เลยนะ สมัยนั้นไม่เคยให้ตังค์เลยเสร็จแล้วคราวนี้ก็มาได้ยินเพื่อนคนนี้แหละที่พูดนะพูดประมาณว่าเอ้ยฉันนะตอนนี้ฉันสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีคนซื้อฉันก็คือ ไม่เชิงว่าซื้อเดี๋ยวเขาเรียกอะไรอะคือจ่ายเงินให้แม่เล้าอะคือครบจำนวนแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าใช้หนี้ให้แล้วเขาก็ซื้อตัวออกมาเพื่อไม่ให้ผู้หญิงไปทำงานแบบอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขามาอยู่บ้านแล้วก็จ่ายเป็นเงินเดือนให้เขาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเพื่อเขาไปจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้เดือนละ 20,000เลยนะอะไรเงี้ยสมัยนั้นเงินเดือนยังไม่ถึง ใหม่ก็น่าจะได้ประมาณแถวๆนั้นอะประมาณ 20,000 25,000 แถวๆนั้นอะคือเขาอยู่บ้านเฉยๆเขาได้เงินเดือนตั้ง 20,000 นะ แล้วตัวเองทำงานโง่ๆบางวันนะเลิก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะยังได้แค่ 20,000 ต้นๆเองคือเยอะกว่าเขานิดนึงอะนะมันก็รู้สึกอะไรวะแล้วคือ ฟังทุกวันอะฟังกรอกหูทุกวันอะนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วไอ้แฟนเราที่เราคุยด้วยนี่คือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยตังมันก็ไม่เคยให้เลยตอนที่ลำบากมันก็ไม่เคยช่วยเหลือเลยขนาดจะเอ่ยปากขอยืมตังเขาเราก็ยังรู้สึกแย่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็รู้สึกอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางยังพูดต่ออีกนะว่า ขายตัวมันก็ไม่ได้แย่นะอะไรอย่างเงี้ยพอมีเงินเขาก็หยุดพูดไปเองอะไรเงี้ยพอกลับมาอยู่บ้านเขาก็พูดแบบ เชิดอกนะว่าพอมีเงินคนเขาก็ไม่นินทาแหละอะไรเงี้ยมันก็จริงว่ะอะไรเงี้ยคิดกับเขาอะนะเสร็จแล้วเนี่ย คือเอาเป็นว่าคือคุยกันทุกวันพอคุยกันทุกวันแล้วมันก็รู้สึกว่าเราควรที่จะแบบว่าไปขอตังค์ผู้ชายไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า เขาก็สุขสบายนะเขาได้เดือนละ 20,000 เราก็ทำงานงกแถมตอนนั้นมีปัญหาเรื่องงานมากจะบอกให้คืออยากลาออกวันเว้นวันเลยนะคะ ก็ณโมเมนต์นั้นก็คือ ทำใจ คือตั้งใจว่าจะไปขอผู้ชายพอไปขอปุ๊บยังไงรู้ป่ะ <laughs> ทะเลาะกันสิคะจะมีอะไร นะเสร็จแล้วเนี่ยใหม่ก็ไม่รู้ทำไงก็ไปคุยกับพี่ชายพี่ชายเขาก็เลยบอกว่า ผู้ชายมันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าเอ่ยปากขอจริงๆไม่ให้หรอกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพี่ชายใหม่เหมือนกันถ้าผู้หญิงมาขอตังค์เขาก็ไม่ให้เหมือนกันนะดีไม่ดีมันบล็อกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันว่านะคือถ้าเขาอยากให้เขาให้เองนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเอาวิธีไปขอตังค์ผู้ชายดีกว่านะคะเดี๋ยว จากที่เคยขอไม่ได้แล้วหลังๆมาใหม่เริ่มขอได้แล้วนะคือจะบอกนะจะบอกว่าขอได้แล้วนะเริ่มขอได้เริ่มแบบมีจริตมารยาอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะก็เริ่มแบบนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรียนรู้จากเพื่อนคนนี้นะแต่ว่าคือ สมัยนั้นนะคะสมัยนั้นตอนที่มีปัญหากับแฟนที่เป็น ชาวต่างชาติที่เป็นระดับด็อกเตอร์เราก็รู้สึกว่าเราด้อยเนาะภาษาเราก็ไม่ได้เท่ากับเขาเราก็ไปพัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาไปพัฒนามา ตอนที่มีปัญหากันนะคะมีปัญหา ความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ใหม่ก็อยากได้เขากลับมานะเราก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอเราก็ไป เรียนเพิ่มนะคะไปศึกษาเพิ่มแล้วก็ไปทำอะไรเยอะแยะมากมายไปพัฒนาตัวเองให้มัน มากยิ่งขึ้นนะเพื่อจะไปทัดเทียมกับเขาจน วันวันหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ที่มันอยู่กับคนเดิมๆมันก็เป็นเหมือนเดิม เราจะยังอยากต้องการความรักที่มันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นคือต้องการเขากลับมาใช่ไหมพอเราพัฒนาตัวเองไปถึงระดับหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจมปักกับผู้ชายคนนี้นะคะเราก็เริ่มออกเดทกับคนอื่นๆแล้วก็ พูดคุยศึกษาคนอื่นเปิดใจที่จะพูดคุยกับคนอื่นๆแล้วสุดท้ายก็ มีวันนี้นะคะ <laughs> เราก็มีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ๆแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาได้นะเราก็มีคัดสรร ปรับปลายประมาณนั้นนะคะเดี๋ยววันหลังมาแชร์แล้วกันเรื่องการขอตังค์ผู้ชายนะคะทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าขอทุกรอบนะคะก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าอยากพึ่งเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีบ้างนั่นแหละนะคะแต่มันมีวิธีของมันอยู่ นะคะสำหรับวันนี้มาแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็ใหม่มีแผนจะกลับบ้านกลับไทยประมาณสงกรานต์นะคะเผื่อใครอยากจะ ฝากซื้อของรับพงรับหิ้วอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ